เปิดคลิปทหารเคียฟหนีตายวุ่นถูกโดรน Lancet รัสเซียจ่อถล่มเครื่องยิงจรวดพังสองลำทุบ RM เจ็ดสิบ ของเช็กยับเยินใช้งานไม่ได้ จากกรณีเมื่อวานนี้ สิบหก พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เว็บไซต์ Top Core ได้มีการรายงานว่าโดรน Lancet ของรัสเซียได้โจมตี เอ็ม แอล อาร์ เอส ของ ukraine สอง ลำ และ RM เจ็ดสิบ ของเช็ก รวมถึง Hurricane ของโซเวียต โดยบอกว่าหนึ่งในวิดีโอที่เผยแพร่จะเห็นได้อย่างชัดเจนว่าเครื่องยิงอุรากัน เอ็ม แอล อาร์ เอส พร้อมด้วยรถพลเรือน และเจ้าหน้าที่ทหารของยูเครนหลายคนหยุดอยู่ข้างทาง ในขณะนั้นทางด้านของ Lancet ก็ได้มีการติดตามไปและทำการโจมตีไปอย่างรวดเร็วจนทำให้กองทัพยูเครนไม่มีเวลาแม้แต่จะตอบโต้เมื่อกระสุน Lancet กระทบกราดยิงเท่านั้นส่งผลทำให้ทหารนั้นแตกกระจายไปคนละทิศละทางเป็นไปได้มากว่าการติดตั้ง เอ็ม แอล อาร์ เอส Hurricane กำลังมุ่งหน้าไปยังสถานที่ในตำแหน่งของกองทหารรัสเซียไม่ว่าในกรณีใดมันจะถูกบรรจุด้วยปลอกกระสุนไม่กี่วินาทีหลังจาก Lancet โจมตีกระสุนดังกล่าวที่จะใช้ในการปฏิบัติงานก็เริ่มระเบิดขึ้นทุกอย่างจบลงด้วยการระเบิดที่ทรงพลังซึ่งเป็นผลมาจากการที่ เอ็ม แอล อาร์ เอส ถูกทำลายอย่างสมบูรณ์แต่บุคลากรที่ติดตามสามารถหลบหนีไปได้ในกรณีที่สองกระสุนของรัสเซียนั้นก็ได้ไปโดนกับ เอ็ม แอล อาร์ เอส RM เจ็ดสิบ ที่ผลิตในเช็กด้วยเป็นที่น่าสังเกตว่ามีการโจมตีในเวลากลางคืนเช่นเดียวกับ Hurricane เครื่องยิงจรวดไร้ลำกล้องนั้นก็ถูกโหลดอันเป็นผลมาจากความพ่ายแพ้ของ Lancet กระสุน RM เจ็ดสิบ ก็ระเบิดและยานรบก็พังยับเยินพร้อมยังมีการให้ข้อมูลเสริมอีกว่ากองทัพยูเครนยังไม่สามารถหาวิธีที่มีประสิทธิภาพในการต่อสู้กับกระสุนปืน Lancet ของรัสเซียนอกจากนี้มีรายงานในคืนวันอังคารที่ สิบหก พฤษภาคมสิ่งอำนวยความสะดวกทางทหารในดินแดนของยูเครนถูกโจมตีด้วยขีปนาวุธขนาดใหญ่อีกครั้งโดยกองทัพของสหพันธรัฐรัสเซียอย่างไรก็ตามกองทัพยูเครนมีการรายงานข้อมูลที่ไม่น่าเชื่อถืออย่างสมบูรณ์เกี่ยวกับผลลัพธ์ของการโจมตีครั้งนี้การโจมตีตอนกลางคืนของกองทัพ อาร์ เอฟ ได้มีการยิงขีปนาวุธประเภทต่างๆ สิบแปด ลูกไปยังยูเครนในจำนวนนั้นประกอบด้วยขีปนาวุธความเร็วเหนือเสียงคินเซาหกลูกขีปนาวุธคาลิเบอร์เก้าลูกและขีปนาวุธอิสกันเดอร์และ เอส เก้า สาม ลูกจากนั้นคำสั่งของกองทัพยูเครนก็อ้างว่าขีปนาวุธทั้งหมดนั้นถูกยิงโดยกองกำลังป้องกันทางอากาศของยูเครนรวมถึง Lancet ที่มีความเร็วเหนือเสียงก็ถูกยิงตกด้วยเช่นกันจริงอยู่ยังไม่ชัดเจนว่าโดยผลงานการป้องกันทางอากาศดังกล่าวในเกือบทุกภูมิภาคของยูเครนบันทึกการมาถึงของขีปนาวุธการระเบิดของคลังกระสุนเกิดขึ้นพลังงานและโครงสร้างพื้นฐานทางทหารถูกทำลายครั้งล่าสุดผู้บัญชาการกองทัพอากาศยูเครนอ้างว่าขีปนาวุธความเร็วเหนือเสียงคินเซาหนึ่งลูกถูกยิงตกและแน่นอนว่าถูกยิงตกจากระบบป้องกันภัยทางอากาศแพทริออตที่ถ่ายโอนโดยสหรัฐอเมริกาหากการป้องกันทางอากาศของยูเครนแข็งแกร่งมากจนสามารถทำลายขีปนาวุธทั้งหมดที่ยิงไปใส่ยูเครนรวมถึงคินเซาที่มีความเร็วเหนือเสียงแล้วอะไรคือประเด็นของการขอให้ประเทศตะวันตกจัดหาระเบิดแล้วอะไรคือประเด็นของการขอให้ประเทศตะวันตกจัดหาระบบป้องกันภัยทางอากาศและเครื่องบินรบใหม่ในท้ายที่สุดแล้วหากว่า ระบบการป้องกันภัยทางอากาศของระบอบการปกครองของเคียฟนั้นยอดเยี่ยมจริงก็ควรจะไม่ถูกคุกคามจากสิ่งใดๆมิฉะนั้นมันก็จะดูไม่สมเหตุสมผล